วันนี้เราจะมาเล่น Bolt Baron กัน เพราะเราชนกับฟอเรนก็เลยอยากลองเล่นบ้าง เห็นคนอื่นเล่น เราไม่ได้เล่นกับเขาสักที จนมันโดน nerf ยับแล้ว ก็เลยมาเล่นซะหน่อย ส่วนใครดูปกคลิปมา มันมีวงเล็บข้างล่างด้วยนะ ว่าใครรู้วิธีแก้เกมตามบอกด้วย เราไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตอนนี้จะเป็นยังไงไปลุย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ หรือไม่ต้องกดก็ได้ ดูให้จบก่อน ดูจบค่อยมากดก็ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุน สนับสนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ขอบคุณครับ ส่วนรูนพลังแฝงก็ตามนี้เลย ส่วนวิธีแก้เกมตามของเรา อย่างเดียวเลยคือ เราห้ามแจก ห้ามตุยเพิ่ม เขาอยากดันป้อม อยากได้ป้อมให้ไป สิ่งที่เราจะตั้งรับเวลาเกมตามก็คือ ตั้งรับที่ป้อมในสุด พยายามอย่าแจก เอาง่ายๆ แล้วก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆจนกว่าของจะเท่าเขาอะ เวลาเกมตามนะสำหรับเรานะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือภาวนาให้เขาพลาด อันนี้แหละข้อสำคัญ ถ้าเขาเกมนำ snowball มาเรื่อยๆ เขาไม่พลาด ต่อให้เราเล่นยังไง มันก็ไม่ชนะ ถ้าเขาเกมนำมานะ ยังไงเขาก็ดันจบป้อมมาได้แน่นอน ดังนั้นเราต้องรอให้เขาพลาด ส่วนตอนนี้เกมจะตามยังไงก็มารอดูกัน ส่วนต้นเกมก็ลุยไปก่อน ไม่มีอะไรมาก ไม่ค่อยได้ปะทะเท่าไหร่ เชบๆโอ้ยแต่ข้างล่างดูเหมือนจะมีประเด็นนะนะ เราก็ผลักออก เฮ้ย ได้ first blood นี่ดีนะทีมเราได้ first blood โอ้ย ฟอร์เรนโกงเกิน โกงเกินไปแล้ว อะไรอะลำจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยจะหมดหลอดแล้ว ดีนะดอกสุดท้ายดอกไม่โดน ถ้าดอกโดนนี่เราเรียบร้อย อ่ะ เกมเรานำ เหมือนจะนำนะ สองศูนย์ต้นเกม แต่เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆ อันนี้เราแพ้เลนนะ เพราะเราเลือดน้อยกว่ากลับไปเติมเลือดมา เวลก็เพิ่งสี่ ไปเติมมังกรช้าเลยทีนี้ เรียบร้อย ฟอร์เรนข้างหน้า โอเค มา มา อืม มาเอาคืน โอ้ย มันถึกเกิน โอ้โห โอ้ ถ้าเป็นคนอื่นมาตีเรานี่เราล่วงไปแล้วนะเนี่ย โตโร่เลือดเหลืออยู่ขีดเดียวไม่ตุย อะไรเว ไม่เป็นไร กลับเลนหาเงิน สกอร์นำแถมได้มังกร เกมมันจะตามยังไงวะ เดี๋ยวทุกคนได้รู้ ตอนนี้ก็หาเงินไปก่อน เชฟ เฮ้ย ฟอร์เรน แต่เราไม่มี ulti ว่ะ ตอดได้อยู่ ตอดได้อยู่นิดเดียว เราจะไม่เข้าไปเล่นกับเขาแหละ ลำแรงเกิน ต้องรอของหน่อย ของตอนนี้ไม่น่าเอาฟอร์เรนไหว มาค่ามาจุดพลิกผันเลยดีกว่า ช็อตนี้นี่แหละ ช็อตพลิกผัน ทีมเขายัดเลยดูดิ โอ้โห ล่วง หายสอง หายสองแล้วทีมเรา อาทูเรนเราจะเล่นต่อเหรอ ไม่นะ ไม่นะ นี่แหละจุดที่เขาเริ่มเอาคืน ส่วนเราก็ทำอะไรฟอร์เรนไม่ได้ตอนนี้ เข้าไปตีเขาเขาก็ลำยับ นี่เขาไฟชนะไฟหนึ่ง เสียป้อมเลย โอ้โห ยาวเลยงานนี้ แล้วแวนขึ้นมาแล้ว ต้องชนะฟอร์เรนสักนิดสักหน่อยแล้วไหม อันนี้เราพยายามหลบ ให้ฟอร์เรนเขาประมาท แต่เขาไม่มาเลยแฮะ เขาเห็นแวนคนเดียวเขาไม่มาเลย แล้วทีมเขายัดหมดเลย โอ้โห อื้อหือ โอ้ย แรงเกิน โดนนิดๆหน่อยๆเลยจะหมดแหละ นี่แหละจุดพลิกผัน <laughs> ทีมเขาเอาคืนหนักจัดเลย แล้วเราสู้ฟอร์เรนยังไงเนี่ย อืม อืม นี่เขาไม่กล้าเล่นนะเนี่ย ถ้าเขา ulti แปะเราเขาอาจจะลำ เราตุยเลยก็ได้ ตัวมันลำคาป้อมได้อยู่แล้ว เฮ้ย ถ้าทีมเขา snowball มาแล้วทีมเราตัว mage ไม่ใช่เป็น mage โซนหรือ mage ทำซีซีด้วย มันก็เลยกันบ้านยาก ทูเลนไม่ใช่ตัวกันบ้านอยู่แล้วอะ แต่เกมตามนี่ลำบากจัดเลยทูเลน เราก็หาเงินไป พยายามไม่เข้าไฟอะ หาเงินอย่างเดียว ข้ามมาเลย ไม่ได้ทำอะไรอะ หาเงินอย่างเดียว โห แล้วฟอร์เรนเขา ulti แปะเราด้วย แต่เราไม่เล่นต่อนะ เล่นต่อไม่ไหวแล้ว ของตามสุดๆ แต่ทีมเรา โอ้โห เรียบร้อย หมดตีป่ะ โอเค ยังเสียไปแค่ตัวเดียว อันนี้เราไล่อะ แต่ไล่ไม่ทันนะ <laughs> พอ อันนี้เราพอเลย เราคิดว่าเราไม่ไหวแล้ว ตามยังไงก็ไม่ทัน นาคอสทันว่ะ แต่ก็เสียไปอยู่ดีอะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ถอยมาฟาร์มเงินดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร หาเงินไป ถ้าใครกดยอมเนี่ย <laughs> ใช่คนที่ตุยปะเนี่ย ตุยปั๊บกดยอมปุ๊บไม่ได้นะ เกมมันยังไม่จบเว้ย ตีไปก่อน ฟาร์มไปก่อน รอเงินแล้วก็รอเขาพลาด เนี่ยต่อให้เราฟาร์มเงินได้อะ ถ้าเขาไม่พลาด เราก็ไม่มีทางสู้เขาได้นะ เอาตรงๆ อันนี้รอเขาพลาดอย่างเดียวละ หาเงินไปก่อน เกมตามก็ไม่มีอะไรมากอะ มีแต่ช็อตฟาร์มเงินอย่างเดียวอะ ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ เฮ้ย อันนี้เขาพลาดแล้ว นี่แหละที่เรียกว่ารอช็อตพลาด โอเค ได้คืนมาหน่อย นี่แหละเวลาเกมนำมักจะพลาดกันแบบเนี้ย ไม่ยอมเข้าเป็นทีม ชอบโซโล่ไง อ้าว แล้วทีมเราเข้าไปพลาดซะงั้นน่ะ ได้มาแล้วก็ควรพอเช่ โถ่เอ้ย ทีมเราเงินตามอ่ะ เราได้มาแล้วเราก็ต้องถอยมาฟาร์มมาอะไรหน่อย แล้วตอนนี้โลมล่วงไปแล้ว ใครจะค้ำไฟล่ะทีนี้ เขายัดบ้าน เราก็ลงไปไม่ได้ด้วยมีคีปตรงกลาง โอ้โห แล้วลำสุด เรียบร้อยแวน หายไปแล้วครับ หนึ่งป้อม เหลืออีกสอง จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เรามารอดูกัน เกมตามสุดๆ และ Dark กำลังมาด้วยไง แล้วเราอยากรู้อย่างหนึ่ง คนเล่น carry เราไม่ได้เล่นนะ คือคนเล่นแวนเขาไม่ออกเจาะเกราะกันเหรอ ดูดิ อันนี้ดูจากของน่าจะขึ้นตีไกลปะ น่าจะใช่แหละ เพราะออกทารอนไปแล้ว โอ้โห โอ้โห แล้วเขาลำสุด เขาลำสุด ยังไงก็เสียป้อมนี้ ไม่น่ากันได้ เฮ้ย เฮ้ย กันได้ปะ เฮ้ย เขาไม่ยัดว่ะ เขาไม่ยัดก็กันได้สิครับ โอ้โห เสียเวฟ ถ้าเขายัดไม่น่าจะกันได้ เฮ้ย เราไม่ได้ออกตีไกลแฮะ ออกไปทางค้อน แล้วดูตีโตโร่ โตโร่ชิวๆเลย แบบสบายครับตีมาเลย ถ้าเขาออกสะท้อนเผลอๆโดนสะท้อนตุยเองนั่นนะ เฮ้ย เขายัดแล้ว เขายัดแล้ว เลือดโล โลจากป้อมล้วนๆ <laughs> เอาง่ายๆ ถ้าเรา ถ้าแวนไม่มีเจาะแล้วเขาออกสะท้อน ยังไงเลือดเขาก็ลดน้อยกว่า damage ที่เขาทำ ที่แวนทำได้ เผลอๆแวนเลือดหมดก่อน เราว่าสำหรับเรานะ กรณีออกของแบบเนี้ย มันใช้สำหรับเกมนำอะ เกมนำมันถึงจะออกได้ แต่ตอนนี้คือเขาหนาจัดๆอะ เขาไม่สนแวนเลยก็ได้ ลำคนอื่นไปก่อน ออกสะท้อนให้แวนเลือดลดเองยังได้เลย เพราะไม่มีเจาะเกราะ ตอนนี้ก็หาเงินไปก่อนครับท่าน เราห้ามตุย แล้วเขาไปเอา Dark มาอีกแล้วไง เอ้า แต่ฉลาม ฉลามพลาดบ่อยมากตานี้ อันนี้ส่งของเราเลย โอ้โห ข้ามคืนนี้ไม่ได้ เวรกรรม โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ ทีมเราหายสอง ทีมเขาเสียแค่ฉลามว่ะ แต่ยังดีที่เขายังไม่ได้ปล่อย Dark แปลว่าเรา reset ได้ ถ้าเขาปล่อย Dark นี่เขาขึ้นบ้านได้เลยนะเนี่ย อันนี้เขายังไม่ปล่อย reset รอเพื่อนเกิดทันอยู่ โอเค สวยอยู่ แก้เกมกันไป เอาตรงๆนะ ถ้าฉลามไม่ประมาทอะ ปล่อย Dark มาจบได้แล้วนะเนี่ย แต่ฉลามเขาชอบโซโล่แบบพุ่งเข้ามาเห็นเกมนำไง นี่แหละสิ่งที่เราต้องภาวนาเวลาเกมตาม คือรอเขาพลาด เขาพลาดเมื่อไหร่ เราได้เมื่อนั้น โอเค อื้อหือ แล้ว Dark มาแล้วว่ะ รอเขาพลาดอีกดีไหมเนี่ย รอบนี้แหละ ต้องรอเขาพลาดอีกรอบ เขายัดป้อมเราต้องเล่นแล้วรอบเนี้ย ถ้าไม่เล่นนี่จบเลย ไปฉลามมาอีกแล้ว ฉลามมาอีกแล้ว ต้นไม้หนีให้รอดนะเพื่อน โอเค โอเค ยัดเข้ามา เขาต้องเล่นละ เอ้ย เขาเข้ามาสุด โอเค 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 เรื่อยๆเลยเรา โอเค ยาวๆ โอเคอีก สวย พอเล่นแปะไม่โดนด้วยไง ฮู้ แรงทายไฟเดียว ยาวอย่างนี้ อย่างนี้ดันแล้ว ไม่สนแล้ว จบได้ไหมเนี่ย ป้อมเขายังสะอาดหมดจดอยู่เลย <laughs> ป้อมเขาเหลือเยอะเกิน จบ แรงทายไฟเดียว ยาวเลยอย่างนี้ ตีป้อม ยาว ยาว ช่วยกันแทงเลย ช่วยกันแทง ดันออกไปเพื่อน ดันมันออกไป ยาว ยาวเข้ามายาวๆ โอ้ยจบเร็วเพื่อนเข้าไปเลย เข้าไปเลย ต้องจบแล้ว ต้องจบที่ไฟนี้แล้ว <laughs> สีบ้านสีบ้านแทงได้ไฟเดียวครับทัน เสียสามทาง กลับมาได้ เกือบไปแล้ว อ่ะและ เอ็ม วี พี ด้วยไง ได้ดาวปะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เหรียญ ไม่ได้โบนัสคะแนนอะไรเลย เอ็ม วี พี ใช่ๆเถอะกลับมา แปดสิบสอง ดาวแล้ว หลังจากแพ้ไป ยี่สิบ ตาเมื่อนานมาแล้ว ในที่สุดก็กลับมาสักที จะร้อยดาวไหมเนี่ย ใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณครับ ส่วนสกอร์ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไปละ บาย